พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eagle of No สวัสดีครับ พบกับ Eagle of No กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้นโปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
วัดอินทรวิหารในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ขณะนั้นท่านพระครูธรรมานุกูล หรือหลวงปู่ภู จันทเกสโร ยังคงเป็นเจ้าอาวาสอยู่ ได้เกิดเหตุการณ์เกี่ยวกับการลองดีด้วยคุณไสยที่น่าสนใจอย่างยิ่ง หลวงปู่ภูท่านได้เป็นพระที่เชี่ยวชาญด้านพระเวทวิทยาคม ท่านได้ช่วยผู้คนจากการถูกกระทำด้วยคุณไสยไว้มากมาย ซึ่งน่าจะเป็นสาเหตุให้ท่านถูกปองร้ายด้วยคุณไสยมาครั้งหนึ่ง ดังที่คุณตาทองดำได้เล่าเรื่องที่เห็นด้วยตัวเองมากับตาว่า หลวงปู่ภูจะออกกำลังกาย ด้วยการใช้ไม้กวาดด้ามยาวปัดกวาดลานหน้ากุฏิ และเลยไปจนถึงพื้นที่ใกล้เคียง เช้าวันนั้นเป็นวันที่อากาศแจ่มใส คุณตาทองดำสังเกตเห็นว่า หลวงปู่ภูหยุดกวาด แล้วมองไปทางซ้ายที ขวาที จึงเดินกวาดต่อไปอย่างเงียบๆ ท่านใด ท่านก็หยุดกวาด แล้วยกปลายไม้กวาดด้ามยาว ขึ้นปัดในอากาศ ตอนแรกปัดอากาศเปล่าๆ แต่พออีกครั้งหนึ่งก็ได้ยินเสียงดังเปรี้ยงติดตามมา แล้วหลวงปู่ภูก็ก้มลงกวาดพื้นต่อไปอย่างเงียบๆ คราวนี้มีเสียงดังวีดดังมาแหวกอากาศมา หลวงปู่ภูท่านยืนหยัดเท้ามั่นอยู่กับพื้น แล้วใช้สองมือ ยกไม้กวาดด้ามยาว ขึ้นหวดเหมือนจะรับอะไรสักอย่างเต็มแรง เป็นถนัดว่าท่านถอยหลังไปบ้างสองก้าว ก่อนจะมีเสียงติดตามมาจนได้ยินถนัดหู เปรี้ยพึง ตึง เสียงเปรี้ยง เป็นเสียงที่ด้ามไม้กวาดยาวกระทบกับของในอากาศ ต่อมาคุณตาทองดำได้ดูปรากฏว่าด้ามไม้กวาดแตกออกเป็นสองเสียง เสียงพรึมเป็นเสียงดังคล้ายอะไรสักอย่าง ถูกแรงตวัดตบกระเด็นไปทางกุฏิ ส่วนเสียง ตึง เป็นเสียงของหนักตกลงกระทบพื้นชานหน้ากุฏิหลวงปู่ภู คุณตาทองดำได้ยินเสียงหลวงปู่ภูร้องเรียก จึงละจากการรดน้ำต้นไม้หน้ากุฏิมาหาหลวงปู่ภู มันส่งเนื้อวัวสดๆมาให้กู แต่กูตีมันกระเด็นไปบนชานกุฏิแล้ว มึงขึ้นไปรอกูก่อน เดี๋ยวกูจะตามขึ้นไป อย่าไปยุ่งกับเนื้อนั้น ไม่งั้นก็ช่วยไม่ได้ คุณตาทองดำขึ้นไปรอบนกุฏิ ครู่หนึ่ง หลวงปู่ภูก็ขึ้นมา ท่านเดินอ้อมก้อนเนื้อขนาดใหญ่ น้ำหนักไม่ต่ำกว่า ห้ากิโลกรัมสีแดงสด เลือดยังเลอะเปอะพื้นกระดาน ท่านไปตักน้ำมนต์ที่หน้าพระบูชาของท่านมาหนึ่งจอก แล้วภาวนาคาถาเสกน้ำมนต์คู่หนึ่ง เทลงไปยังก้อนเนื้อ ปรากฏว่า มีควันสีเขียวลอยขึ้นมาแล้วหายไป เอาพวกมึงเอาไปทำอะไรกินกัน เนื้อสันเปื่อยๆมันส่งมาเป็นของขวัญพวกมึงไงล่ะ สามวันต่อมาขณะที่หลวงปู่ภูกำลังกวาดลานวัดตอนเช้า แขกแปลกหน้าก็มาพบท่าน เป็นแขกจริงๆ นุ่งโสร่ง มีหมวกสวมศีรษะมาด้วยกันสามคน มาถึงมายืนต่อหน้าหลวงปู่ ในมือถือถาดใส่ผลไม้มาด้วย พวกเรามาถวายผลไม้กับท่าน ท่านเก่งจริงๆ สามารถสกัดวิชาของพวกเราได้ แล้วยังมีเมตตาไม่ส่งกลับ พวกเรานับถือท่าน หลวงปู่ภูจึงถามแขกแปลกหน้าว่า แล้วหลักศาสนาเขาไม่ถือหรือ ที่เอาของมาให้คนนอกศาสนาอย่างนี้ แขกสามคนที่มา บอกว่าไม่ผิดหรอก เพราะเราไม่ได้ยกมือไหว้ท่าน เราไม่ได้นับถือศาสนาท่าน แต่เราถวายท่านเป็นการส่วนตัว อย่างนี้ไม่ผิดหลักศาสนา ชายแปลกหน้าทั้งสามบอกกับหลวงปู่ภูว่ามีผู้ว่าจ้างให้ทำร้ายผู้คน แต่หลายรายมาหาหลวงปู่ภูว่ามีผู้ว่าจ้างให้ทำร้ายผู้คน แต่หลายรายมาหาหลวงปู่ภูและได้รับการแก้ไข จนของร้ายออกจากตัว ทำให้พวกเขาขาดรายได้ไปมากอยู่เหมือนกัน จึงร่วมมือกันเสกของมาทำร้ายหลวงปู่ภู แต่ก็ถูกแก้ได้อีก และหากหลวงปู่ภูส่งของกลับ พวกเขาก็จะต้องตาย แต่หลวงปู่ภูไม่ทำ ต่อมาวันหนึ่งในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ตอนบ่าย ก็ได้มีผู้คนนำเอาร่างของชายวัยกลางคนที่สลบไสลไม่ได้สติ มาหาหลวงปู่ภูที่กุฏิเสียงลั่น หลวงปู่ภูช่วยพี่เฉยด้วยเป็นอะไรไม่รู้ล้างหน้าอยู่ดีๆก็ร้องโอดโอยหงายหลังตึงไม่ได้สติ แก้ไขก็ไม่ฟื้น ต้องช่วยกันนำมาจากปราจีนบุรีโน่นไม่มีใครเป็นที่พึ่งแล้ว หลวงปู่ภูให้หามขึ้นไปบนกุฏิ ท่านไปนำไม้พ่อครูขนาดใหญ่ของท่านมากดที่หน้าผากของคนไข้ เป่าลมลงไปสามครั้งแล้วเสกน้ำมนต์ให้ช่วยงัดปากคนไข้แล้วกรอกน้ำมนต์เข้าไป พอน้ำมนต์ร่วงลำคอไป เสียงท้องคนไข้ก็ดังโครก มีเสียงระบบระบาย แล้วลืมตาลุกนั่ง ทำคอขย้อน ภรรยานำกระโถนมาให้ อาเจียนเป็นน้ำสีเขียวๆออกมา ตามด้วยเส้นผมสีดำๆอีกหนึ่งฝอยใหญ่ๆ ออกมาทีละปอยๆ จนค่อนกระโถนจึงหมด แล้วคนไข้ก็หงายหลังนอนด้วยความอ่อนเพลีย จากนั้นหลวงปู่ภูต้องเสกข้าวสารให้ต้มกินจึงหายจากอาการอ่อนเพลีย คนไข้จึงสามารถเล่าเรื่องที่ตัวเองโดนของให้ท่านฟังว่า เขาย้ายจากกรุงเทพไปประจำอยู่ที่คุกที่ปราจีนบุรี ในตำแหน่งพัสดีเรือนจำ เขาเป็นคนตรงฉิงไม่รับสินบาทคาดสินบนจัดการเจ้าหน้าที่ที่ทุจริตจนเข้าคุกและถูกปลดไปหลายรายเป็นเหตุให้เช้าวันนั้น เขาออกมายืนล้างหน้า หน้าที่หน้าตาก็มีนกตัวดำๆมาบินชนหน้าผากจนหมดสติมารู้ตัวอีกทีก็เมื่อหลวงปู่ช่วยไว้ ท่านผู้นั้นคือพัสดีเฉย เมฆหิมพานต์ที่อดีตเคยเป็นเพชฌฆาตตัดคอนักโทษด้วยดาบมาก่อน ที่พระบาทสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าทรงเปลี่ยนมาให้ใช้เป็นการยิงเป้าแทนการตัดคอ ต่อมาท่านได้เกษียณราชการและหลวงปู่ภูได้ทำไม้คูขนาดเล็กติดตัวให้ เพื่อใช้ในการป้องกันคุณไสยในที่สุด ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่